Bangkok Gossip กระซิบ
TanYa หลิงออมลีน่าหมิว
ว้ายจักรวาล sapphic ของช่องสามนี่มันเลิศจริงๆค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมโบทาราครับ
มาวินค่ะ
กับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับวันนี้ครับเรายังอยู่ช่องสามอะไรใหม่ Channel ทรี อัปเดต
นี่มันต้องมีอัปเดตเกี่ยวกับ sapphic ต้องบอกเลยว่าแบบคู่จิ้นคู่ใจคู่แบบอ้ายมันน่ารักเขารอเราอยู่ตรงนี้แล้วพี่บอส
แน่นอนเราจะไปล้วงลับว่าเขาจะฟินจริงๆขนาดไหนไปดีกว่า
อัปเดตใหม่อะไรใหม่กับจักรวาล sapphic ใหม่ๆของช่องสามที่พร้อมเสิร์ฟความฟินความระมุนกันแบบจุกๆ
สวัสดีครับคุณ TanYa เฮ้ย
วันนี้ยะไม่ได้มาค่ะวันนี้เรามาคนเดียวเป็นตัวแทนค่ะ
น้องยะไปไหนคะ
ไปเที่ยวอยู่ค่ะพักผ่อนคิดถึงแล้วเนี่ยรอให้กลับมาอยู่
เป็นตัวแทนจากเรื่องอะไรครับ
เรื่อง Play Park รักไม่คาดฝันค่ะ
ในเรื่องจะมีอะไรที่ไม่คาดฝันเหมือนชื่อเรื่องไหมฮะ
คิดว่ามีแน่นอนค่ะอยากให้ทุกคนรอดูก็คือจะมีอุปสรรคหลายๆอย่างที่อยากให้ลุ้นว่าพวกเราจะผ่านมันไปได้ยังไง
แต่แน่นอนว่าจะผ่านกันแบบน่ารักน่ารักแน่นอนฟินฟินจิ้นจิ้น
ในเรื่องแบบดราม่าจ๋าไหมหรือว่า comedy
แนว romantic comedy ค่ะแต่ก็จะมีความแบบสนุกสนานมีความตลก
ท่าทางคุณทั้งคู่เนี่ยใครตลก
คิดว่าอีกฝ่ายมากเราจะมีมาดของเราในเรื่องเพราะเราเป็นนักธุรกิจสาวค่ะ
อ๋ออันนั้นตลกอันนี้น่ารัก
น่าดูมากเคมีของคุณทั้งคู่เป็นยังไงบ้างเคมีมันเข้ากันได้ดีขนาดไหน
คิดว่าธรรมชาติตั้งแต่ตอนแรกนะคะแต่ว่ายิ่งเราเวิร์กช็อปแล้วก็ยิ่งเราแสดงด้วยกันมากคือรู้สึกว่ามันก็เริ่มเหมือนพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
เรียกได้ว่าค่อยๆรักกันเรื่อย
ๆอยากดูใช่ไหม
ๆอยากดูมาก
พูดถึงนิยามของคุณทั้งคู่ดีกว่าสำหรับคู่คุณ
คู่เราจะเป็นแนวแบบสาย chill นะสายกินแต่ว่าเขาก็จะมีความเป็นกระต่ายแล้วเราก็จะมีความเป็นแบบจิ้งจอก
บอกแล้วอะไรใหม่ๆช่องสามแล้วปีหน้าเดี๋ยวเจอแน่นอนค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ